จ๊ะเอะพี่น้องป้องปาย ที่รักและคิดถึงสุขุสุขคน พี่น้องเอ้ยงามบ่ ต้นไม้แม่ เขาเรียกต้นอะไร ชื่อว่าจังไดพี่น้องนี่ มีผู้ใดรู้จักชื่อบ่ บอกหน่อยกำลังจะสวยนะคะเนี่ย กำลังจี้งามกำลังจี้งาม กำลังงามจากกำลังงาม งามบ่พี่น้องงามบ่ ผู้ใดรู้บ่ว่าต้นอีหยัง ชื่อว่าจังใส เนี่ยแหม งามไหมสีไหม สีสันสดใส สีสวยมากเลย เห็นไหม น่ะ งาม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  มึงนี่ล่ะ ผู้ใดรู้จักชื่อบอกไหม บอกให้ทราบหน่อยใครรู้หรือเปล่าว่าเขาชื่อว่ากะไร เขาชื่อว่าเยี่ยงไร นี่ไหมพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋า ข่อยอ่อนซ่อนดอกไม้ข่อยงาม สวยงามปะ ผู้ใดรู้จักว่าต้นอีหยังเนี่ย ชื่อว่าอย่างไรคะ เห็นมันงาม สวยงาม กำลังงาม กำลังกำลังฟื้นคืนชีพ กำลังสวยเลยเห็นปะ กำลังสวยกำลังสวยกำลังสวยงาม สีสันสดใสสีสันสดสวย ผู้ใดรู้จักซื้อบอกนะเด้ออันนี้ก็ได้นั่นแหละล่ะงามคัก สวยงามตามท้องเรื่อง คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แหละพี่น้อง ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะรักนะจุ๊บๆไปแล้ว